พุ่นนะ เราจะคักอยู่เด้อ ขาเรา สวยคัก ดอกนี่ มันนอนเด็ดแองแมงอยู่นี่ มันเน่าจ้ะ มันเน่าไม่เน่า ดอกนี้เลยโอ้ นี่ดูขามัน มันเน่าจ้ะ โอ้นิ่ม พอนิ่มหลายดอกพี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องพ่อได้ถ่ายเบิ่งเนี่ยมันนิ่มนี่ละ พูดนะเฮ้ย ละอ่อนแข็งปังเลยจ้ะ สวย ไปอีกดอกหนึ่ง พูดเอาหัวสักหัวขวบ เชื่อเห็ด ขาวจุนพูนอยู่ เชื่อเห็ดเชื่อเห็ด โธ่มาเกิดเคียงข้าง กันอยู่แต่สองสาวนี่เบิ่งแน่จ้ะพุ่น อืม โอ้ย <laughs> พุ่นอ่ะ โอ้หมวกได้สิแตก สีนี่จ้ะสีนี่สวยอีหลี สีน้ำตาล แข็งปังเลย สวยทั้งคู่ ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้พุ่นน่ะขาพุ่นน่ะ อืม อืมขาน่ะ ช่อแดน งามจ้ะ ดอกหน่อยดอกหนึ่ง อืม เลิศขนาด <laughs> เลิศจริงๆสวยงามอีหลี มันอีกว่าดอกนะโอ้สองดอกโอ้นิ่ม โอ้ได้ดอกหนึ่ง เกือบไปได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องนะแล้วนิ่ม ได้หนึ่งดอกก็เอาแล้ว คุณอะ แข็งปังเลย มาดอกน้อยๆดอกหนึ่ง <laughs> สองดอกจ้ะ ได้สองดอกก็เอา ดอกนี้ งัดถิ่มปองลองมากกล่องจะมันตายห่า <laughs> นี่ดอกหนึ่ง นี่หน่อยแน่ๆกำลังออกจ้ะ ย ป่านี่หมานอีหลีพ่อแม่พี่น้อง โอ้หมานบ่ยอมบ่ได้กันนี่ อือปะปะ อ่ะฟังเพิ่นหน่อย กดเพิ่นหน่อยจ้ะ แม่งเจาะ สุดยอดอีหลีเฮ็ดเดือนตุลา เห็ดเดือนตุลากำลังเกิดจ้า มึงดอกพุ่นด้วย ได้ป่ะนี่ โอ้ยนิ่มจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้านิ่มปล่อยแล้ว กำลังจะล้างเห็ดแล้วก็จะอบจ้ะพุ่น ออกจากป่ามาพุ่น นี่ก็กระตาหนึ่ง อันนี้เห็ดดำจะเลือกเห็ดออก ดอกใหญ่ๆซะละ อบเข้าช่องฟิตจะถ้าต้มจะว่า ความหวานของเห็ดมันนั่นมันนั่นมันไปกับน้ำต้มอบเอามันจังคัก จังแซ่บ อบเห็ดหอมทั่วบ้านอบเห็ดหอมทั่วบ้าน